Avengers ห้า สงครามจักรวาลคู่ขนาน วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวของ Avengers The Kang Dynasty Project ยักษ์ใหญ่ของ Marvel Studio กับอาณาจักรอย่าง Disney เพราะหลังจากที่จบ Ant-Man ภาคที่ สาม ใครที่ดูมาแล้วน่าจะได้เห็นกันไปแล้วล่ะครับสำหรับ Post Credit ที่เป็นการ Set up Council of Kang สภาที่รวมตัวแปรของแคงในแต่ละไทม์ไลน์เข้าด้วยกัน เพื่อที่จะออกไปบดขยี้เส้นเวลาอื่นและขึ้นเป็นเจ้าแห่งกาลเวลา โดยเจตจำนงของแคงนั้นสร้างความเสียหายไม่รู้จบให้กับ Multiverse ทำให้เหล่าผู้กอบกู้ต้อง tag team กันอีกครั้งในฐานะอเวนเจอร์ ซึ่งจะมีขุมกำลังใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็น Young Avengers นะครับ รวมถึงเหล่าตัวแปรฮีโร่อื่นๆ ที่จะยกโขยงมายืนโชว์ตัวบนจอเงิน และการต่อสู้ครั้งนี้จะนำมาซึ่งการสูญเสียที่เจ็บปวดยิ่งกว่า Avengers Endgame จากข้อมูลของหนึ่งในทีมเขียนบทเจฟ เลิฟเนสออกมาบอกคร่าวๆแล้วว่า Avenger ภาคใหม่ตัวละครแคงจะเป็น big boss ที่ทรงพลังกว่าที่เราได้สัมผัสกันไปใน Ant-Man and the Wasp Quantumania แน่นอน และเหล่าฮีโร่ทั้งจักรวาลหลักและจักรวาลคู่ขนานจะต้องตกเป็นเหยื่อของแคงแน่ๆเลยครับ และคาดการณ์ว่ากลุ่มฮีโร่ที่น่าจะมีบทบาทมากที่สุด นั่นก็คือ สี่ พลังกายสิทธิ์ Fantastic Four นั่นเอง เพราะว่า character ของแคงนะครับเป็นหนึ่งใน character ที่อยู่ในซีรีส์ Fantastic Four รวมถึงเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่อาศัยอยู่ในโลกอนาคต และมีสายเลือดของมิสเตอร์แฟนตาสติก รีดริชาร์ดไหลเวียนอยู่ด้วยนั่นเอง เพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะได้เห็น Fantastic Four เข้าห้ำหั่นกับ Council of Kang มีเปอร์เซ็นต์สูงเลยทีเดียวเลยครับ และนี่คือความคืบหน้าล่าสุดของโปรเจกต์ฟอร์มยักษ์ Avengers ห้า